สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นวิธีเก็บซี่เขาสองเอื้อของทางร้านแม่บุญหลายฟืมทองเด้อค่ะ แต่ละที่แต่ละหม่องอาจจะเก็บบ่คือกันค่ะ แต่นี่เป็นวิธีของทางร้านแม่บุญหลายฟืมทองค่ะ ใส่ไม้ขีดนี่จ้ะ สองไม้ จะเป็นการค้ำเก็บเด้อค่ะ เก็บทีละเส้นจ้ะ เก็บทีละเส้น ถ้าแม่บุญหลายว่าคมสองนี่หมายถึงว่าคมสองเส้นเด้อค่ะ คมสอง คมสองเส้นยกสองเส้นคมสี่เส้นยกสองเส้นคมสองเส้นยกสองเส้น คมสี่เส้น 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 ยก ยกสองเส้นคมสองเส้นยกสองเส้น คมสี่เส้นยกสองเส้นคมสี่เส้น ยกสองเส้นคมสี่เส้นยกสองเส้น คมสี่เส้น ยกสองเส้น คมสองเส้น ยกสองเส้นคมสี่เส้น ยกสองเส้น คมสี่เส้น ยกสองเส้นคมสี่เส้น ไม้ที่หนึ่งนี่ก็จะเท่ากับแบบนี้เด้อจ้ะก็คือคมสี่ยกหนึ่ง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 ขึ้นสองรูลงสองรูขึ้นสองรูค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเท่ากับคมสี่ไปสี่เทื่อ ยกสองเส้นลงสองเส้นขึ้นสองเส้นนี่คือไม้ที่หนึ่งเด้อค่ะส่วนไม้ที่สองค่ะ ต่อไปก็เป็นไม้ที่สองก็ยกสองเส้น คมสี่เส้นยกสองเส้นคมหกเส้นยกสองเส้นคมสี่เส้นยกสองเส้นคมหกเส้นยกสองเส้นคมสี่เส้น ยกสองเส้นคมหกเส้น ยกสองเส้นคมสี่เส้น ยกสองเส้นคมหกเส้น ยกสองเส้น คมสี่เส้นยกสองเส้นคมหกเส้นยกสองเส้นคมสี่เส้นยกสองเส้นคมหกเส้นยกสองเส้นคมสี่เส้น นี่ก็คือไม้ที่สองเด้อค่ะไม้ที่สองนี่ก็เก็บง่ายแน่ค่ะก็คือเก็บสลับกันจ้ะก็คือเก็บ ยกสองเส้นคมหกเส้น ยกสองเส้นคมสี่เส้นก็ให้เฮ็ดสลับกันไปจั่งซี้เด้อจ้ะ ยกสองเส้น คมหกเส้นยกสองเส้นคมสี่เส้นก็ให้เฮ็ดสลับกันจนสุดไม้ที่สองค่ะส่วนไม้ที่สามเนาะค่ะไม้ที่สามนี่ให้ คมสี่เส้นค่ะ ไม้ที่สามนี่ ไม้ที่สามคมสี่เส้นยกสองเส้น คมสี่เส้นยกสองเส้นคมสี่เส้น ยกสองเส้น คมสี่เส้น ยกสองเส้นคมสองเส้น ยกสองเส้น คมสี่เส้น ยกสองเส้น คมสี่เส้น ยกสองเส้นคมสี่เส้น ยกสองเส้น คมสี่เส้น ยกสองเส้น คมสองเส้น ยกสองเส้น คมสี่เส้น ยกสองเส้น คมสี่เส้น ยกสองเส้นคมสี่เส้น ยกสองเส้น คมสี่เส้น ยกสองเส้น คมสองเส้น ยกสองเส้นไม้ที่สามนี่ก็ ไม้ที่สามนี่ก็จะเท่ากับ ไม้ที่สามจะเท่ากับคมสี่เส้นไปสี่ครั้งคือกันค่ะ คมสี่เส้นไปสี่ครั้งนี่หมายถึงว่า คมสี่เส้นยกสองเส้นครั้งที่หนึ่งคมสี่เส้นยกสองเส้นครั้งที่สองคมสี่เส้นยกสองเส้นครั้งที่สาม คม คมสี่เส้นยกสองเส้น เป็นนั้นว่าคมสี่นี่ไปสี่เทื่อค่ะแล้วก็ขึ้นสองเส้น ลงสองเส้นขึ้นสองเส้นค่ะก็จะเท่ากับคมสี่สี่ครั้ง ยกสองเส้นคมสองเส้นยกสองเส้นเด้อค่ะก็ให้เฮ็ดตามนี้ค่ะนี่คือเป็นวิธีเก็บขิดสี่ตะกอสองเอื้อของทางร้านค่ะสำหรับวิธีตรวจขิดก็จะมีอีกอยู่คลิปหนึ่งค่ะก็ ทุกท่านทุกคนจังค่อยๆติดตามชมเด้อค่ะวิธีตรวจขิดค่ะว่าเฮ็ดเก็บแล้วมันถูกต้องบ่ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า